แม่น้ำเมยนะครับแม่น้ำเมย บ้านป่าตึงนะครับป่าตึงกับน้ำศูนย์นะครับ วันนี้มา เอาดินนะครับเอาดินไปปลูกผักที่บ้าน
อันนี้มันงัดได้หรอวะ ให้ให้นี่ให้มันไง
อืม
ให้มันไงให้เจ้า
แม่น้ำเมยนะครับแม่น้ำเมย บ้านป่าตึงนะครับป่าตึงกับน้ำศูนย์นะครับ วันนี้มา เอาดินนะครับเอาดินไปปลูกผักที่บ้าน นะครับหนึ่งลำรถนะครับก็เลย มาฉายภาพนะครับชายแดน นะเพื่อนบ้านเราเองนะครับ เป็นไทยพม่านะครับไทยเมียนมานะครับก็น้ำเยอะนะครับน้ำเยอะ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ น้ำนะครับ นี่นะครับนี่เลยตลอดแนวเลยนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งเมียนมานะครับผมเมียนมา บ้านเรานะครับ แล้วก็มี คนไทยเรานะครับมีที่อยู่ที่นู่นด้วยนะครับก็ไป ปลูกข้าวโพดนะครับมาปลูกอ้อย ฝั่งนู้นด้วยนะครับ อันนี้คือชายแดนนะครับชายแดนตอนนี้นะฮะณตอนนี้นะครับก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ โควิดนะครับโควิดกำลังมานะครับก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ ยังไงก็รอติดตามนะครับ คลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับวันนี้นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับชายแดน นะครับชายแดนนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ อ่าขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ